สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับโอ้ลูกทัด ไทยบ้านมาหาพ่อใหญ่บ่
ครับผม
ครับสวัสดีครับลูก
ครับพ่อแอดแนะนำตัวหน่อยครับผม
ครับพ่อแอด เขาเอิ้นแต่พ่อแอดแล้ว ชื่อจริงกับไพฑูรย์ มดาหลัก
ครับ พิกัดอยู่นี่อยู่ไสพ่อแอด
พิกัด อยู่บ้านแว้งสุวรรณภูมิ ไอ้ตำบลสะคู่จังหวัดร้อยเอ็ดเฮานี่แหละครับ
ครับ สำหรับมื้อนี้นะครับทัสไทยบ้านก็สิมาขอความรู้พ่อแอดนะครับเนาะ สวนเกษตรผสมผสานของพ่อแอด
โอ้
ว่าพ่อแอดปลูกหยังแน่นะครับ
หลายได้ลูก
ครับ
ปลูกหลายเนี่ยทุกอย่างที่กินได้พอปลูกหมดในควงหนา
ครับ พื้นที่อยู่นี่พ่อแอดพื้นที่อะไรเป็นใดครับ
โคกน้องหน้าไม่ใช่ปองไปอบรมมาไรกลัวไรหนึ่งใน
ครับ
แต่ของพ่อใหญ่เฮ็ดไว้แต่ก่อนนี่มัน3 ไร่น้อยๆนี่แหละ
ครับกล้วยหยังครับพ่อแอด
หอมทองใหญ่
หอมทองใหญ่
บ่เป็นหอมทองอันหมู คนจีนมักปลูกเด้
โอ
มากินเด้
้
อันนี้หอมใหญ่แท้ๆเลยนี่
หอมใหญ่แท้ๆเลย
แม่น
โอ้จิโตมันใหญ่เด้อ
พอใหญ่ไป ขอซื้อเขามาแม่ขอนอนลอยๆแม่พ่อใหญ่เขาว่าแพง อยู่ได้พ่อใหญ่แพงก็ซื้อว่าแต่ให้
ครับ
ขอซื้อนอหนึ่งร้อยหนึ่งมึง
โอ
มาพ่อใหญ่ก็
้
เอามาปลูกลงนี่ละปีสอง
ครับสองปีที่สอง
กิน ไปนี่ชุดลูกมันได้นี่แม่มันกินจนล่าเลย
ครับ
ก็ขายนอมันจนล่าแหละ
ขายนอจากบาทขาย
นอลอยๆพอพ่อใหญ่ว่าอยากขายเนี่ยเขาว่า ร้อยก็ซื้อคือเจ้าซื้อมานี่ล่ะเขาว่าซั่นคุณให้ข่อยเนี่ยเขาว่ามาคุ้มเอาเลยวันเถอะ
ครับ อันนี้หวีขายหวีจากบาทครับ
นอ คันคิดเป็นหวีนี่บ่
ครับ
คันว่าหวีละ20 40 50ก็ว่ามันถือ
ครับ
บานี่ไม่ใช่ป้องว่าเจ้าคือขายถือแต่พ่อใหญ่ว่า
ครับ
เอาหวีร้อยเพียงว่าพ่อใหญ่มันคนมักบ่อยากโลภบ้านเถอะ
ครับ
หวีร้อยเขาก็ซื้อแต่ว่า ลูกหลานมาทั้งซื้อทั้งกินนั่นล่ะว่า
ครับผม
ส่วนมากเขาว่าร้อยพุ่นละ
ครับ
ผู้เขามักเอาเงินพ่อใหญ่บ่มักเงินมักแต่ให้ลูกหลานกิน
ครับ ครับเดี๋ยวไปเบิ่งข้างในนะครับมีหยังแหน่
โอ้ยหลาย
ครับผ้าไอ้ พ่อแอดผ้าชมสวน
นี่ต้นบักม่วงต้น
อันนี้ยังครับนี่
ม่วงแก้วขมิ้น บักนี่บักนาวไรเม็ด
น้องหน้าอะไรเมล็ด
แมน อันนี้กล้วยนี่ กล้วยแหล่
ครับ
กล้วยแหล่ต้น พ่อใหญ่ก็คือซื้อมาต้นลอยๆมาซ้ำไว้ปลูกไว้
ครับ โอ้คือโซนนี้เป็นกล้วยเห็นไหมครับนี่
แมนกล้วยทั้งกล้วยทั้ง
โอ้
ปลูกข้าวไว้10 กว่าต้นปลูกให้กล้วยมันคุ้มมะพร้าวไว้
ครับ
นี่ คนละพันเลย
นี่ยังไม่กล้วยหอมนี่กล้วยหอมแท้นี่หอมทอง
ครับ
หอมทองเมืองจีนผู้เขาเจ้ามักนี่เอาไปถวายเจ้า
โอ้
นี่หอมทองนี่มันสมบูรณ์มันก็เลยใหญ่
ครับ
อันนี้หอมทองเมืองจีนนี่
ครับหอมทองเมืองจีน
แมนที่เพิ่นกินกันดีๆนี่บักนาวหลายนี่บักนาวพ่อใหญ่ปลูกไว้นี่ปี ปีซีนี่มันสิออกดอกแล้วนี่เริ่มสิออกดอกแล้วปีซีนี่บักเน่าบ่ได้ซ้ำได้นี่บักเน่าเอาเม็ดปลูกเลยนี่
ครับ อืม
ตัวนี้
ครับ
หมูหอมทองกล้วย มะลิอ่อง
ครับ
มะลิ50นี่แหละ
อืม
สิเอามานี่มีแต่ ต้นบักนาว
ครับ
10ต้นมานี่ เริ่มสิเป็นหมากแล้ว
โอ้
คาเหลืองบัก
โอ้ ปลูกข้าพร้อม
คาเหลืองลูกนี่พอยังไปซื้อเขามา
ครับ
ซื้อมาโลเลย40 50คุณแม่เท่าไดก็ซื้อแบบพ่อใหญ่อยากได้มาเห็นแนว
ครับ
พอได้พ่อใหญ่ซื้อมาปีหนึ่งพ่อใหญ่มาลงไว้บาทนี้พ่อใหญ่แยกออกมาบาทมาได้10
อืม
14เงา
ครับ
คาเหลืองนี่
โอ้
พ่อใหญ่แยกออก
อันนี้คือส้นตรงกลางเนี่ยคือเป็นบักนาว
บักนาวตัวนี้บักนาวบัก พร้าว ตัวนี้บักนาวบักพร้าวอยู่ขอบกล้วยอยู่ขอบกล้วยเสียออกเมื่อได้ลูกต่อไปนี่
ครับ
พอบักนาวไอ้บักพร้าวขึ้นก็ต้องตัดกล้วยออก
อ๋อครับ
อันนี้บักกูดเนาะแม่ปองเราซ้ำไว้นี่
โอ้
ทำ
นี่เรากับบัก
เมล็ดเมล็ด
ซ้ำเม็ด ไว้บาทนี่แม่ปอง บาทพ่อก็มาปลูกนี่แหละนี่เนี่ยต้นมันนี่
อันนั้นบางนาว
ครับครับ
ต้นบักนาว
อันนี้บาง
ซ้ำไว้แต่ที่แรกซ้ำไว้อย่างสี่ล่ะพ่อใหญ่ก็เลยเอามาลงหลุมให้เล่าเมีย
อันนี้ต้น
ต้นยังนี่
มังคุด
มังคุดแล้วซ้ำมันตะกี้ก็ก๊อกทิ้งไว้ลอยย่ายนี่เดี๋ยวโบหดดอกมีแต่พ่อใหญ่แหละหด
ครับ
โอ้ยมีแต่เอามาทิ้งไว้ของโบหด
อ่า
มีแต่พ่อใหญ่พูดห้างนกมันเป็นนี่หัน
ครับ อืมอ๋อฟังทางนี้เป็นยังพออ่ะเนี่ยครับ อันนี้พัก
ฟังทางนี่นี่เดี๋ยวพ่อใหญ่เสียอธิบายฟังตัวนี้
อันนี้คือยังเนี่ย
ตัวนี้ผักขันจองผักไผ่ใหญ่
โอ้
พอดำได้พอดำแล้วดำบางอาทิตย์ก่อนนี่ดำ
ดำเอาเลย
แม่นดำไว้ ปลูกแต่10 ปีขึ้นหลังเขาก็มันเบิดฝุ่น
อืม
มันเบิดฝุ่นเบิดตม
ครับ
มันเลยฟู่ว่านี่
ครับ
มันพอเลยสั่งดินมา20รถ
อืม
ให้เขามาขนลงมาซอยนี่
ครับ
ก็เลยโกยดินลงไปเลยเริ่มดำใหม่วันเถอะ
โอ้ปลูกไหม
แม่นมันกำลังติด ถอดยอดขึ้น
อืม
จากภาคอยู่นี่
ปลูกคือเข้าปลูกคือจังเข้าดำหน้าหั่นบ่
พอดำง่ายๆดำไว้ง่ายๆคือดำหน้าผู้ขึ้นมานี่เงินได้ยอดจากล่างเงินได้
ครับ คือ เขาเด็ดยอดเด็ดยอดขาย
แม่น เนี่ย แต่แถวนี้ก็มือได้200ได้ทุกมือคันไม่ปองเราลงเก็บไปส่งตลาด
ครับ
แต่ค่าฟังนั่นค่าเห็นบ่
อืม
ในราคาอย่างนี้
ค่านี่โอ้ยหัวตามกันว่าแต่ว่างลงเอาไว้คอยรถญาติกันเลยอ่ะพ่อแม่ค่า
ครับ อะไรอย่างเบื้องทางพุ่นครับ
มีแต่กล้วยละกล้วยได้นี่กล้วย เอาเงินน้ำมันท่านพองใบพองหยวก
อืม
นี่ นี่แก้วมังกรพ่อใหญ่ซ้ำไว้นี่ซ้ำไว้สิเอาไปลงข้าง
หนูนี่แก้วมังกร
แม่นแก้วมังกรพ่อใหญ่เฮ็ดถิ่มไว้
โอ้ช่ำไว้
แม่นติดเบิดแล้วมีแต่ไปเตรียมข้างเท่านั้น
ครับ
เตรียมข้างพ่อใหญ่ก็สิเอาไปลงข้างนี่ต้องเฮ็ดให้มาตรฐานเมื่อแก้วมังกรนี่คัน
ครับ
แต่พ่อใหญ่บ่ได้เฮ็ดมาตรฐานพ่อใหญ่เอาขึ้นใส่ต้นบัก ไอ้ขำป้อมพ่อใหญ่ได้10ต้น
ครับ
แก้วมังกรมาตรฐานก็คือต้นบักขำป้อม
อืม
มีบักนาวมี
นี่ก็ปลูกบักพร้าวไว้เนาะรอมันขึ้น
แม่น อันนี้ ยังล่ะเขาเอิ้นยังวะ ฟางโอ้ยว่าสิออกอยู่
ฟางแดง อันนี้ฟางแดง
ฟางแดงที่ผู้เฒ่า ต้มใส่น้ำยาเลือดเมีย
โอ้นี่ฟางแดง
แม่นพวกอยู่ไฟบ่ได้สีบ่งามเลือดบ่ดีสีบ่งาม
ครับ
เอา ตัวนี้ไปต้มกิน
อืม
ผู้เฒ่าเพิ่นบอกไว้
ช่ำไว้ขายกันบ่ครับตัวนี้
แม่นพอเฮ็ดไว้ที่ไว้มันในปลูกนี่ปีสี่
ครับ
แม่มันได้ในมันมาเลยมาซ้ำไว้หามีลูกหลานอยากเอาไปปลูกก็ให้มันไปปลูก
ครับ
เฮ็ดไว้
เดี๋ยวไปเบิ่งอีกล็อกหนึงล็อกหนึงโอ้นี่ทุเรียน
แม่น
โอ
เอามา10ต้นได้ว่า
้
เขาปลูกได้กินร่องที่ปลูกที่ไม่กันนะหาลูกหลานได้กิน
ครับ
อีก10 ปี20 ปีข้างหน้าพ่อใหญ่สิถาเบิ่งลูกเบิ่งหลานว่า เก็บกินหน่วยมันสิได้กินบ่
เก็บ ทุเรียน
แต่ว่าพ่อใหญ่มั่นใจว่าต้องได้ต้องติด
ทุเรียนสวนภูมิเฮามันบ่
แม่นต้องติด เพราะว่าเขามีอำเภอเขาปลูกติดอยู่ไหม
ครับ
พอก็เลยมาเอาซื้อมา10ต้นพอแถวนี้พอปลูกใส่โคกลงน้ำอะไรยายปองปลูกไว้ให้เล่า
โอ้
ให้มันเป็น
ค
มีทุเรียนมีกล้วยมุ่งไว้
ือช่องกลางนี่คือปลูกทุเรียนเลย
ทุเรียนแล้ว
ประมาณจักต้นครับอยู่นี่
เจ็
7 ต้น
ดต้นลูกเอาแค่7ต้นข้างนี้ได้7ต้นมันขันเอากูแคบหลายมันก็ติดกัน
ครับ อืม
ปลูกห่างไว้ระยะ5 เมตร 4 เมตร
ครับ
ได้ทุเรียนทางนี้บักนาวทางพุ่นกับกล้วยโคกไอ้
ครับ
ผักกันจอง
ครับ
ทางพี่
โคกหนองนา
โคกหนองนามีไง
อื
โคกหนองนามีไงก็เต็มหมดเลยเด้เพราะไงบ่ทันลงไปหดซื่อๆนี่อันบ่ทันเอาขึ้นให้เล่าซื่อๆนี่หมูมันปลูกไว้หลายๆนั่นน่ะ
ม เพราะเพิ่นปลูกผักทางพุ่นพร้อม
แม่น
เดี๋ยวเราไปเบิ่งผักอยู่ทางพุ่นเนาะ
มาเบิ่งทางพี่ก็ได้ทางในหุ่นแม่ลูก ทางในโคกของเราที่เราเฮ็ดไว้
ครับ
พอปลูกไว้ให้เบิดเลย
อืม นี่คือเกษตรผสมผสานของแท้
แม่นผสมประสานอันนี้กล้วยด่างนี่
ฮะ
กล้วยด่าง
โอ
พอเสียออก้ใส่กับไอ้
นี่ใบเป็นดังๆเลย
แม่นใส่เข่ง บางไงมันออกนอกก็จะสิคอยเอา
อืม
ขาย อันนี้สั่งมาแต่ปากใต้
โอ้
ย่ายสั่งมาได้3ยอดได้ 3กิ่ง
ครับ โอ้เดี๋ยวทัดไทยบ้านสิว่าลักตัดเอาอยู่นี่
ญาติเขามาลักตัดก็เลยว่าโอ้ยกล้วยมันบ่เป็นของแท้ดอกว่า
ครับ
เว้าไปญาติเขามาเอา
ครับครับเดี๋ยวไปเบิ่งข้างในเนาะ
แม่นข้างใน
ในทางผลมีหยังเนี่ย
ตัวนี้เฮ็ดว่าเฮ็ดน้ำตกไว้ให้ลูกหลานเล่น
ครับ
ขัดปล่อยน้ำตกมามันก็บึ้มแล้วพ่อใหญ่บ่ปล่อย
อืม
ขัดปล่อยน้ำตกมันมาเล่น เฮ็ดน้ำตกไว้มันไหลลงนี้
ครับ
น้ำเต็มนี่ลงอาบนี้ ยามพ่อใหญ่เฮ็ดเวียกเมื่อยพ่อใหญ่เปิดน้ำตกอาบแล้วก็ ลงมานี้
ครับ
นี่กล้วยพระเทพเตี้ยนี่
โอ้พระเทพเตี้ย
แม่นเขาเอิ้นได้แล้วเพราะเอิ้นน้ำเขา
โอ้มันคือเงาใหญ่เด้
มันใหญ่เพราะว่ามันใหญ่หนึ่งก็พอใหญ่สิมากกล้วยพระเทพเตี้ยนี่
ครับ
เงาใหญ่ใบก็ใหญ่
ครับ
ขายใบก็ใบเดียวหนึ่ง10 บาทแหม่
โอ้
ก้านเดียวแหม่
ปาด
เอ
ก้านเดียว10 บาท
อมันยาวเด้บัดมันออกข้างๆมันยาวแล้วก็กวางมันก็ใหญ่เขามักมันใหญ่
อืม
แล้ว
เตี้ย
มันเตี้ยบานี่ เป็นเขี้ยกัน ทั้งเขี้ยใหญ่
แตกน้อยอีกพร้อม
เออบานี่
โอ้
ทั้งใน มันสิใจเหลืองแม่ลูก
ครับ
เป็นกล้วยเตี้ยใจเหลืองวันเถอะ
อืม
พอเลยโอ้คือเลยเว้ยว่าปลูกตัวนี้มันดีว่ะ
หน่วยใหญ่
ครับ
นอก็ใหญ่ นี่บักขามป้อมนี่บักนี่พอปลูกบักขามป้อมไว้10 ต้นนี่พอเอาแก้วมังนี่อะไรเฮ็ดแก้วมังกรเนี่ยเอาใส่ต้นไม้ทุกต้นโลดมันจังบ่ได้เฮ็ดข้างยาก
ครับ
บาดมันขึ้นไปให้มันย่อยลงมาเยอะให้มันเกาะกับงามันทั้งเทิงให้มันย่อยลงมาทั้งเทิงเฮากินแก้วกินบักขามป้อมไป
ครับ มะขามป้อมจัก
บักขามป้อมพุ่นอากลากอยู่มีแต่ดอกปีนี้
โอ้
บ่อึดเลยบักขามป้อมเขาก็เริ่มเป็นเต็มที่ปีนี้ดอกอากลากอยู่มีแต่ดอกบักขามป้อมน่ะ
ครับ
กินลงไป
จักต้นครับอยู่นี่มะขามป้อม
10 แถวนี้10ใส่
โอ้ นี่ยาวยาวไปเลยเห็นบ่
แม่นยาวสุดเลยฮอดหนองใหญ่เลย
อ๋อ
บักขามป้อมแล้วก็ใส่แก้วมังกรใส่เบิดเลย
ครับ ข้างในโขงน้องหน้ามีหยังนี่
ข้างในนี่กล้วยและละบาทนี่ไม่ใช่ปองให้ปลูกกล้วยเพิ่นไปอบรมมาเอากล้วยมาลงเพิ่นว่าซั่น
อืม
พ่อก็เลย ลงกล้วย สารพัดแหละพ่อใหญ่ อันไหนควงหน้าปลูกวันเนาะ
ครับ
ตายคือทิม ขันมันยังก็คือเอา
โอ้
อันนี้เขาเอิ้นหยังล่ะ
ไม่ของดีตัวนี้ <laughs> พืชสมุนไพร
กล้วยมูนี่เริ่มติดเบิดเลยได้ลูกนี่
ครับ
เริ่มติดแล้วน้ำนี่พ่อใหญ่ ทั้งขึ้นมาเลยนี่ทั้งใส่ข้องไว้นี่
ระบบน้ำเฮานี่มาแต่ไสครับ
แม่ แต่ทางในผุนตั้ง พอสูบไว้ตั้งบักหลายทางในผุน
ครับ
แล้วเขาได้หน่อยลงใส่กระทังมาเลย
อ๋อระบบใด
แม่น ไดโวหน่อยลงใส่ หนองแล้วทังมาเลยไดโวเขาเอิ้นไดโว
ครับ ครับ
นี่
ทางล่างนี่เป็นอิหยังครับผักอิหยัง
ทางล่าง
มะเขือ
บักเขือบักพริก
โอ้ปลูกมะเขือพริก
ใบบัวละพา
อืม
บัวละ
ตะไคร้พร้อม
ดักไข่บักพริกบัวละพาเหล้าติดเบิดเลยเป็นหมากไว้เลยดอกจันพานเบิดแล้วพุ่น
ครับ
บักพร้าวก็10 กว่าต้นพุ่นพ่อใหญ่เลี้ยงไว้เบิดเลย
โอ้ นี่คือบักพร้าวอยู่ข้างโอ้เลี้ยงเลย
แม่เลี้ยงไปเบิดเลย
ครับ อันนี้คือบักพร้าวเนาะ
ทางในนี่หอย เราหอยมามักปลูกเฮ็ดตัวก้อยจะแก้บ้านี่
โอ้
หอยเสลีแหม่
ครับหอยเชอรี่ อันนี้เพิ่นเลี้ยงหอยเชอรี่พร้อม
เปิ้นเอามาปล่อยบ่ามันไข่มันก็แตกออกแล้วมูนี่แหละบ่านี่ไข่อันหอยนั่นแหม่
อันนี้ยังนี่บักทั่วตัวข้าง
บักทั่วข้างที่พ่อ
โอ้คือหน่วยดกแท้
โอ้ยเราเก็บทำเงินเราถุงมือได้นี่
โอ้นี่แม่ปองเก็บซุมือเลย
เก็บคู่มือ
มื้อนี้ผู้ใหญ่บ้านก็โทรมาสั่งอยู่ว่าหั่น
โอ้
เริ่มได้เงินเลยเงินแล่นมาหาได้ลูก
บักทั่วข้างขายจังได๋ครับกำละ10บ่
เอาละ10 บาทจ้ะ
เพิ่นว่า3 4 5หน่วยต่อ10 บาทผมว่าเอา10หน่วยโลด10 บาท
โอ้นี่ต้นหอมอีก
ต้นหอมในรูปหัวใจใหญ่เพิ่นนี่
คืองามเด้อ
โอ้ยตัวจะเห็นโนมันยังโนไม่ใหญ่ว่ะ
เพิ่นน่ะ
รูปหัวใจใหญ่
มองยืนเพิ่นก็เป็นรูปหัวใจ
ต้นหอมใหญ่หัวใจใหญ่คลองน้ำ ปล่อย หอยเชอรี่บักบวบฟังนี่บักบวบฟังนี่บักทั่ว
โอ้
บักบวบทางนี่
บักบวบก็เป็นหน่วยแล้ว
แม่น อันนี้
แล้วไปเบิ่งบักบวบก่อน
ระวังด้วยลูก
โอ้นี่บักบวบเป็นหน่วยพร้อม
แม่น บักบวบ แล้วก็ทั่วแล้วแหละนี่แล้วทั่วแล้วเก็บได้บ่ทุกมือเลยทำเงินไปแล้วบักบวบก็ทำเงินแล้ว
ครับพุ่นปลูกหอมไม่พร้อม
ทั้งหอมสารพัดนี่
ซูจี
ทางนี่ซื้อทั่วมาแล้วปองนึงเมื่อวานเมื่อก่อนเพิ่นไปซื้อมา
โอ้หอกกระเจี๊ยบ
แม่นกระเจี๊ยบเสียวกระเจี๊ยบออกบ้านนี่เอาบักทั่วใส่บ้านนี่
กระเจี๊ยบแดงพร้อม
แม่นเป็นยา
ครับ
พ่อใหญ่มักสมุนไพร นี่มันน้ำมันกำลังบกบานพ่อใหญ่ก็สิซื้อได้ไอ้โซลาร์เซลล์มาลง
ครับ
บานสบายเลยต่อไปนี่
โอ้บักพร้าวนี่ปลูกอ้อมเลย
แม่นปลูกอ้อมโคกหนองนาไปไงทางในเด้ทางนอกอีกเป็นร้อยบ่ได้ปลูกว่าหน้าฝนจังสิปลูก
ครับ
คา เน็บไปเบิดล่ะคาติดเบิดล่ะแต่ว่าหกคดบ่ทัน
ครับโอ้นี่คาปลูกอ้อมเลย
แม่นปลูกอ้อมไปเบิด มันติดเบิดล่ะ
คาตะไคร้
คา
มือนึงย่างตามจักบาทพอ
ห่วยเงิน300 บาทนี่ย่างลงมาน้ำมูนี่ได้เลยเด้
ได้เลย
300 บาทนี่
ไข่ค่ากันละร้อยแล้ว
ครับ ครับก็
หยวก100ใบตอง100คา100
ครับ
ไอ้ ผักไผ่100
อยู่ได้แล้ว
อยู่ได้แล้วมือละ300-400อย่าเฮ็ดหลายคันหลายมันเมื่อยอยู่ของ
ครับเฮ็ดพอประมาณพอเพียง
เอาพอซ้ำนี่อยู่ได้ซ้ำนี่ก็พอแล้ว เต็มไปแล้วว่ะมีแต่ที่หดให้เก็บเอาเงินขายเท่านั้น
อืม
มันกินสนุกกินได้มันปลอดสารแหม่อยากยังไงบ่ได้ไปล้างยากเด้
ครับปลอดสารพิษกินได้เลย
โอ้ยพ่อแม่ไม่สนใจ
ยำป๊อบๆเลยเนาะ
แม่น
อืม
ขันเมื่อยก็มานั่งนี่แล้วนี่เฮ็ดรูปหัวใจใหญ่ไว้นี่
ครับ
ไผมีใจก็มาเลย
เอ้คัก
เท่บ่ลูก
นี่ละมองพักผ่อนนั่นเนาะ
พ่อใหญ่หาความสุขบัดเฒ่าไหมลูก
ครับ
อยากสำบายไหม
โอ้
อยากได้เงินก็นั่งเบิ่งเอาเงินอยาก
อ่า ครับ
มีความสุขลูกหลานแล้วมาก็ เฮ็ดให้ลูกหลานเบิ่งลูกหลานก็หัวเราะเขาก็เฮ็ดน้ำก้นน่ะหลานเจ้าของมันมาม่วน
ครับ อืม ครับ
น้ำพ่อใหญ่พ่อใหญ่อยากมีความสุข
ครับ อยู่กับธรรมชาติอยู่กับพืชผักเขาเนาะ
แม่น
เฮาก็บ่ได้ซื้อเขากิน
ครับ
ปลูกเองซื้อเอง
คันมันมีสมุนไพรคันมันมีอัน สารพิษพ่อใหญ่บ่ให้ลูกหลานมาไกลเลย
ครับ
คือพ่อใหญ่มั่นใจบ่ให้ลูกหลานมาไกลเลยสารพิษ
อืมครับ
มีแต่สมุนไพรล้วน
ครับ
แต่น้ำมักพ่อใหญ่ก็อยากอาบพ่อใหญ่ก็อาบ
ครับ
คือพ่อใหญ่มีระบบอาบน้ำ
ครับ
น้ำมัก
อืม
หดหัวอาบบ่เคยใส่สบู่
ครับ
คู่มือนี่ใส่แต่น้ำมัก
ครับ พ่อแอดไอ้ห้าผู้ที่เพิ่นสนใจอยากสิมาเฮ็ด เกษตรผสมผสานคือเฮานี่เฮาต้อง มีคำแนะนำจั่งใดแหน่ครับ เฮาต้องมีพื้นที่ก่อนบ่
บ่จำเป็นกับหลายเลยลูกคู่มือนี่
ครับ
คันอยู่กับใจ
ครับ
คันใจเฮามักเกษตรนี่ ที่ละหนึ่งงานสองงานนี่ก็เฮ็ดได้เอาเบิดปีเงิน
ครับ
แต่ว่าต้องทำใจเด้ว่าบ่แม่นว่าเฮ็ดปุ๊บได้ปั๊บไปได้ต้องเตรียมดิน
ครับ
เตรียมฝุ่น
ครับ
ที่หน่อยๆล่ะขอให้ฝุ่นดีดินดีนี่ปลูกหยังนี่เป็นเงินเบิด
ครับ ครับแล้วมีระบบน้ำนำเนาะ
ระบบน้ำนี่อย่าให้ขาด
ครับสำคัญคือน้ำเลย
น้ำครับ
ครับ
คันได้น้ำพ่อใหญ่บ่แม่นพ่อใหญ่เฮ็ดทิมแต่ยิ่งลักษณ์ทักษิณพ่อใหญ่ขุด
ครับ
แล้วก็จ้างเขาเจาะบาดาล
อืม
ซ้ำเบิดยิ่งขึ้นมาบานเลนเบิดปีน้ำบานทั้งอาบทั้งขุดดิน
ครับ ครับ
บักจกเบิดปีละหน่วย
โอ้
เอ้าอันนี้บ่ พ่อใหญ่บ่ได้เว้าอันนี้นี่เพราะว่า
ครับ
พ่อใหญ่มีสินหนาพ่อใหญ่ตัวเด้
อืม
บ่ได้ตัวผู้ใดเด้ให้ลูกหลานสบายใจโลด
ครับ
บักจกปีละหน่วย
ครับ
รถดำน้อยรถสุกเลยปีละขั้น
อืมโอ้
มันตายอ่ะ
โอ้
ยางระเบิดเด้อก็ รถหลุดเด้อเตะทีมไปซื้อไหมวะ
ครับ เพราะว่า
ขั้นละ700-800นึงเนาะ
มันใช้งานทุกมื้อเนาะ
แม่นของบ่ใหญ่ดำไปกระซุกกระบึ้มเลยบ้านนี่ออกแห้งตัวนั้นนั่นดอก
ครับ ครับเดี๋ยวออกกำลังกายนำ
แม่น
อืม
ว่าใส่ละอยากได้บักจกพ่อใหญ่ว่าซั่นมันดูหลายคน
บ่เซาจักเทื่อติ
มันดูบักจกพ่อใหญ่ก็ได้ไปมันสิได้ให้หน้าสิได้แปลนได้เฮ็ดคู่ใหญ่
ครับ อืม ครับ
คันคู่ใหญ่ ก็ได้เป็นผอ.ไปพูดเรื่อยๆล่ะ
ครับ
คันคู่น้อยก็เป็นคู่น้อยอย่างนั้นแหละล่ะ
ครับ
คันคู่ใหญ่ก็ผอ.
ปลูกหลาย
ปลูกหลายได้กินหลายมันผอ.เพิ่นก็ได้เงินเดือนหลายวันเถอะ
กินหลาย
ปลูกน้อยก็ได้น้อยแล้วติ
คู่น้อยก็เงินเดือนน้อยแล้วล่ะ
ครับ
เขาต้องเฮ็ดคู่บักใหญ่8 เมตร
ครับ
คันแท้ใหญ่อ่ะ
คือเขาว่าแหล้วเนาะอันตื่นเช้าได้เวียกหลายตื่นสายได้เวียกน้อย่
แม น
คันบ่หมั่นบ่ขยันก็
แม่น
เฮ็ดบ่ได้
มีของขายนำเอาจนคร้านเงิน เงินแล่นมาหาเด้คุมื้อนี้ลูก
ครับ
ไม่มีความจนกับหมู่คนขยัน เอ้า เพิ่นเว้าไว้เด้ ผู้เฒ่า
ครับ
พ่อใหญ่ก็เลยเอาตัวนี้เว้าให้ลูกหลานฟังก่อนนะว่า
ครับ
ไม่มีความจนกับหมู่คนขยันนี่ว่า ขยันนี่มันต้องซื้อบักจกตัวนี้ บักจกกับเสียมนี่บ่มีคำว่าถูก
ครับ
ซื้อมาขุดแม่กันนะว่า ปลูกกล้วยว่า ปลูกบักพร้าวบักลางขึ้น
ครับ
กอไผ่นั่นสามชุดได้จังมาอยู่ได้ ตั้งแต่ที่แรกยูคา เทื่อสองกล้วย
ครับ
เทื่อสามนี่บักกอไผ่ยังอยู่ได้ หมู่ขุดถิ่มเบิด อันหมู่มันบ่คือ
ช่วงท้ายแล้วนะครับเนาะ
แม่น
ขอขอบคุณนะครับพ่อแอ๊ดนะครับ ที่มาให้ความรู้นะครับ
โอ้ สาธุ สาธุ พ่อใหญ่แนวอยู่ในบุญเนาะ อยากให้พรลูกเต้าสิมา
ครับ
เว้านำพ่อใหญ่มาถาม พ่อใหญ่ก็สิว่า สาธุ ให้ลูกให้หลานอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยให้รวย
ครับผม
ปีเสือปีนี้ให้มีแต่ความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วย รวยไปเบิดสุผู้สุคน สาธุ
สาธุครับ ครับ สวัสดีครับ